สัมภาษณ์น้องต่อเลยนะคะ
สวัสดีครับผมนายเอกสิทธิ์สุขดาว เบอร์สิบหกตำแหน่งกองหน้า สวัสดีครับผมนายภูมิธีรพัฒน์ครับ เบอร์ห้าตำแหน่งกองหลัง
พูดดังๆเลยลูก
สวัสดีครับผมนายพานุพงศ์ธีรเสนครับชื่อเล่นชื่ออาร์ตเล่นตำแหน่งปีกขวาครับ สวัสดีครับผมชื่อกรพงศ์สมศรีครับชื่อเล่นชื่ออาร์มครับ เบอร์สามครับเล่นกองหลังครับ
ก็ ทางเรานะคะทีมงานซอบีระห์ เจมส์นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนเลยนะคะ ที่มาในวันนี้นะคะ แล้วก็ขอให้น้องๆนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมเด็ดขาดเลยความฝันของตัวเองและความตั้งใจของตัวเองนะคะ ว่าเริ่มมาจากอะไรนะคะ แล้ววันนี้มีทุกคน support เยอะขนาดไหนขอให้รักษาตรงนี้ไว้ให้ดี การเป็นคนดังนะคะ มันง่ายแต่การรักษาไว้มันยากนะคะ ฝากน้องไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมความฝันของตัวเองนะคะ ก็ขอบคุณน้องๆหมอนทองวิทยามากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ